เปิดตัวภาพยนต์เป็นไงบ้างความรู้สึกขับก่อนครับคู่เลยยินดีค่ะที่มีหนังเรื่องนี้ที่จะสื่อสารในความสวยงามของบ้านกกอกให้ทุกคนได้เห็นน่ะนอกจากภาพพอดีคัตกรรมของน้องแล้วยังมีสิ่งสวยงามอีกเยอะให้ทุกคนได้ได้มองบ้านกกอกในพ้ที่สวยงามค่ะนายอย่างคุณพ่อเลยครสึก็ดีใจนะครับทำให้ชาวบ้านมีรอยยิ้มอีกครั้งครับ่เห็นว่าตอนถ่ายทำได้มีการิดได้มีการแบบเข้าไป ให้อาหารอะไรไม่ใช่หรอะไรทำอ่ไรทำชะไร่ำอะไรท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 ำอยไรงะไรทำอะไรทำอะไอะไรทำอะไรอะไรทำอะไนทำอะไรท้อะไรทอะไทำอะไมทำอ่ไรทำอไรทงไรทำอะไรอไรทะไรทอะไรทำอะไรทำอะไอะไรทอร ที่แบบว่าเขาไม่เข้าใจว่าคดีน้องชมพู่มันเกิดมายังไงอ่ะคือบางคนก็มีโทษเราเหมือนกันว่าความโศกเศร้าวันนี้ความวุ่นวายนี้มันเกิดจากครอบครัวเราแล้วพอเรื่องมันตอนที่ทีมงานเข้าไปถ่ายหนังอ่ะมันก็เหมือนจะว่าเรื่องเรื่องคดีเรื่องการสืบอะไรพวกนี้มันก็จะเริ่มสานิดหน่อยแล้วก็เลยมีการที่ว่าทีมงานเข้าไปถ่ายหนังแล้วชาวบ้านทุกคนได้มาเต้นได้มารำได้มาร้องเพลงอะไรกันมันทําให้มันบรรยากาศความความเครียดตรงนั้นอ่ะมันดีขึ้นค่ะเราก็รู้สึกยินดีด้วยค่ะ แล้วต่อไปวันแรกที่เขาจะมาทำโปรเจกต์เนี้ยแม่คิดไหมว่าเขามาทําเพื่ออะไรหรือเพื่ออักขระเกาะกระแส่าเสียชีวิตของลูกสาวเราไหมตองนีกเรื่องเรื่องเกาะกระแสไม่ได้คิดค่ะแต่ว่าเรื่องที่ว่าเขามาทำอ่ะเพื่ออะไรเราเราคิดก่อนแต่ว่าก็ได้มีการคุยกันมาเออมาทําเพื่ออะไรทําเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่หรือเปล่าพ้าดทิ้งครอบครัวเราหรือเปล่าทาอะไรให้ครอบครัวเราเกิดผลกระทบหรือเปล่าอนี่ คือสุดท้ายแล้วเราก็รู้ว่าไม่ได้เกี่ยวกับครอบครัวเราแต่จะเป็นการสื่อสารเกี่ยวกับความสวยงามของกรกกมากกว่าแล้วพอเขาจะมาทําเกี่ยวกับหมู่บ้านกกกหมูหม่บ้านเรามีอะไรที่แบบว่านําเสนออยากนําเสนออะไรอย่างเงี้ยบอกว่าจริงๆแล้วถ้าถ้าเป็นใ,นในในในมุมของตัวแม่เองก็คือวัดถ้ำภูผาแอกค่ะจริงๆแล้วข้างบนน่ะไม่ได้มีความหรูหราสวยงามอะไรแต่ว่ามันมีเหมือนมีพลังที่ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนปกครองไม่ว่าจะเกิดความทุกโศกอะไรเ็าจะขึ้นไปกราบไหว้ขอขอพรนะคะแล้วนนอกจากถ้ำเราม,มีอะไรครับอนุประเพณีพื้นบ้านออหรือว่าวิีวิถีชีวิตอ๋อพวกเราเป็นชนเผ่าภูไทยค่ะพูดภาษาภูไทยพูดภาษาท้องถิ่นพูดภาษาภูไทยที่หลายหลายคนอาจจะไม่ชินไม่คุ้นหูเป็นภาษาอีสานค่ะแลวนอกจากคุณแม่ไปอนส่งสะเบียงคุณแม่ ม่อยากไปร่วมแจมกบนิดนึงสนุกสนุกออกหนัง <c oughs> ไ,ได้ถ่ายหนังอะไรอย่างนี้มีไหมแม่แม <c oughs> ตอนนั้นไม่เลยค่ะตอนนี้ก็ยังยังไม่อยู่แต่ว่า <c oughs> อยากอยากเป็นกําลังใจให้เขาค่ะว่าสิ่งที่เขาทํา <c oughs> เรามีความยินดีค่ะแ <c oughs> ม่ยังกังวลอยู่ไหมว่าตอนนี้ก็เหมือนมีกระแสที่แบบว่าเราแบบมาโปรโมทหนังร่วมกับมันร่วมกับหนังเรื่องนี้นะะแม่ไม่กังวลค่ะอยากจะให้ทุกคนมองบ้านประกอบในมุมที่สวยงามในมุมที่น่ายินดีบ้างค่ะ แสดงว่าคนดูแค่ชื่อเรื่องเขาก็ตีความไปเลยยังไม่ได้ดูเนื้อหาเลยอยากหให้ดูอยากให้ทุกคนได้มาดูแล้วก็คิดเองค่ะว่าจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้ถ้าใครที่คิดว่าก่อกระแสดราม,ม่าหรืออะไร<ม>อยากให้ชมก่อนอก่อนที่จะตัดสินใจค่ะมันก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับปดีนรเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะแม่ได้ดูย่างครับผมยังไม่ได้ดูแต่ดูคร่าวๆดูการที่เขามาถ่ายหนังถ่ายทํา<ห>แล้วก็ดูเนื้อเรื่องคร่าวๆค่ะคุณแม่สปอยล์คุณแม่ชอบตรงไหนที่เป็นไหนมีฉากไหนที่แบบว่าสุดยาง อยากจะให้คนมาชมอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อคอยากพูดแล้วนี่ตอนที่เขาร้องเพลงเลยสมมติว่าหนังออกไปแล้วเนี่ยครับเราคาดหวังให้คนแบบเปเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรไหมก็อยากนะคะถ้าทำให้ทุกคนในหมู่บ้านมีความสุขสมมติว่ามีนักท่องเที่ยวไปในหมู่บ้านเอ่อจะเกิดร้านส้มตำจะเกิดร้านก๋วยเตี๋ยวจะเกิดขายเสื้อผ้าของฝากอะไรพวกเนี้ยอยากอยากให้ทุกคนมีรายได้ แม่ทำโฮมสเตย์อะไรไหมฮะโหน่าจะเป็นไปได้ยากแต่ถ้าคนที่มีทุนเขาก็น่าจะทำก็อยากยังอยากให้ทุกคนในหมู่บ้านมีรายได้อ่ะค่ะคิดว่าพอหนังนี้จบไปคิดว่าหมู่บ้านเราจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนกับเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรแล้วถูกไหมถ้าถ้าเกิดว่านะคะก็ภาวนาขอให้ทุกคนมาช่วยกันดูหนังเรื่องนี้เพื่อที่จะทําให้บ้านกากามันมีความสุขขึ้นก็คือถ้าถ้ามีการดูเยอะๆแล้วมีคนไปเที่ยวกอเกเยอะๆคนในหมู่บ้านเล็กๆอ่ะเขาก็จะ มีรายได้อะคะ่ะจากการขายของฝากของวันหรือว่าการเที่ยวชมสถานที่ต่างๆอาจจะมีรายได้สร้างขึ้นมาจากตรงนี้ค่ะถือว่าตอนนี้คือชาวบ้านดึงตาอาปากันได้แล้วเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะค่ะสุดท้ายคุณแม่ฝากฝากหนังเรื่องนี้ให้เปิดใจดูว่าไม่เกี่ยวกับอะไรแต่สิ่งที่เป็นข่าวออก็คือหนังหนึ่งเรื่องที่เขียนขึ้นมาใหม่ใช่ค่ะหนังเรื่องนี้นะคะอยากอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนได้มันูหนังเรื่องนี้นะคะ เพื่อที่จะเป็นกําลังใจให้ชาวปกคกอกที่ผ่านความโศกเศร้ามาสองสามปีเต็มที่มีแต่ความเครียดที่มีแต่ความกังวลเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ทั้งตํารวจที่มาสืบมาสอบแสวงหาหลักฐานพยานเกี่ยวกับคดีต่างๆมันเกิดความเครียดเกิดความระแวงซึ่งกันและกันในหมู่บ้านมากมายค่ะอยากให้ทุกคนมาดูหนังเรื่องนี้อยากให้กกอกเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใครผ่านไปผ่านมาได้แวะแล้วก็สร้างรายได้ให้ชาวกบกอกหมู่บ้านเล็กๆของเราด้วยค่ะ แม่นิดนึงครับเมื่อกี้แม่บอกว่ามันเกิดเกิดคองเราแวนในหมู่บ้านนี่มันเป็นยังไงแม่ตอนนู้นนะคะตอนนู้นก็คือจะมีทีมสืบอะค่ะจะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะเอาตัวคนในหมู่บ้านเนี่ยไปสอบสวนไปสอบสวนสอบสวนก็คือตำรวจจะสอบทุกคนอะตำรวจจะสอบทุกคนแล้วมันจะมีความความเครียดอะค่ะคนมีความเครียด ถ้าหนังเรื่องนี้จะตอบแทนชาวปกคอกได้โดยการที่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปเยอะๆในหมู่บ้านแล้วก็ให้พวกเขาได้ทําร้านขายของเล็กๆอะไรพวกนี้ก็ยังดีค่ะแต่อย่างนั้นตอนนี้คือความเครียดในหมู่บ้านคือโอเคแล้วไม่ไม่ก็ซาแล้วค่ะซาแล้วค่ะเดี๋ยวลอยนะเดี๋ยวลอยเนะแม่อินเสิร์ตจะเอาไม่เอาไทยแล้วจบหรือเปล่าอาตุลเบอ